สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam USA ค่ะ มาเจอกับยายมะลิวันฝนตกค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ฝนตกหน่อยๆเนาะ อากาศดี วันนี้จะพาไปดูค่ะ ว่าตาโจทำอะไรวันนี้วันฝนตกค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
Can you get it for me?
นี่ค่ะตาโจค่ะ วันนี้ฝนตกหน่อยๆ เขาก็ยืนตากฝนทำ ร้าง ต้นถั่วแปบให้ยายมะลิค่ะทุกคน ยายมะลิบอกว่าฝนตกอย่าไปทำเลยก็อยากจะทำวันนี้วันหยุดของเขา วันนี้วันหยุดงานเขาวันนี้วันอาทิตย์ เขาก็เลยจะทำร้างถั่วแปบให้ยายมะลิไปเอาต้นกระถินค่ะทุกคน ไปเอาต้นกระถินมาจากในป่าเนาะที่นี่จะกระถินเยอะมากเลยค่ะ กระถินเยอะ แกก็เลยไปเอาต้นกระถิน มาทำรางให้ยายมะลิ ถั่วแปบยังไม่ออกลูกค่ะตาโจแก
Zip ties!
ตอนนี้แกบอกให้ยายมะลิไปเอา <laughs> zip tie ให้แก <laughs> zip tie หมายถึงไอ้ที่รัดนะคะทุกคนที่รัด นี่ก็ตาโจแกเป็นคนเกิดที่นี่เนาะแกจะไม่กลัวฝนทุกคนแกก็ยืนตากฝนอยู่ตรงนั้นแหละ ทำของเขาดูเขายืน ตอนนี้เขากำลังยืนดูว่า ทำแล้วเป็นยังไงโอเคไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวยายมะลิจะไปเอา zip tie ให้ตาโจก่อนเดินสำรวจเดินสำรวจ <laughs> ตอนนี้ถั่วนี่ค้างถั่วเขาทุกคนทั้งนี่ถั่วยาวถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วแปบ บ้านยายมะลิเรียกถั่วแปบภาษาไทยอะไรไม่รู้ ยายมะลิไม่รู้เขาเดินสำรวจเขาเดินสำรวจ วันหยุดยายมะลิก็จะซักผ้าค่ะทุกคนตาโจก็ทำ ค้างถั่วแปบให้ยายมะลิยายมะลิก็ซักผ้าค่ะ วันหยุดก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ซักผ้า กวาดบ้านถูบ้าน แล้วก็เตรียมของเปิดร้านเนาะ ส่วนตาโจแกก็จะทำของ ส่วนตาโจแกก็จะทำงานรอบๆบ้านค่ะทุกคน บางทีก็ตัดหญ้ามั่งอะไรมั่ง ยายมะลิก็ซักผ้า ยายมะลิก็อาทิตย์หนึ่งจะซักผ้าครั้งหนึ่งค่ะ เครื่องที่นี่ก็สบายหน่อย เพราะว่าถึงจะฝนตกยังไงเราก็ซักได้ เพราะว่า ซักแล้วมันก็อบแห้งเลยเนาะไม่ต้องตาก ให้วุ่นวาย นี่ฝนตกหน่อยๆทุกคน ภาษาอีสานเขาเรียกฝนตกลิน ฝนตกลินเอาเนาะไอ้แงะ <laughs> อากาศน่านอนค่ะทุกคนวันนี้ฝนตกหน่อยๆ อันนี้ก็ยายมะลิก็จะ อันนี้เป็นที่กองค่ะทุกคน นี่เป็นที่กองฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะออก ทุกคนนี่เครื่องอบยายมะลิอันนี้จะเป็นกดธรรมกดแค่เอามือแตะนิดเดียวค่ะแตะนิดเดียว แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับว่าจะเอาแห้งขนาดไหนฝั่งทางนี้ค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าเราเป็นแบบไหนอันนี้ผ้า บางผ้าหนาแล้วก็ผ้าแบบหนาขึ้นมานิดนึงนี่ผ้าหนาธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะทุกคน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแห้งจะเอาแห้งเร็วไหนจะเอาแห้งมากแห้งน้อยอะไรเงี้ยอันนี้ตรงนี้ค่ะ อันนี้ความสูงความปั่นเร็วปั่นช้า อันนี้เอาสูงปั่นสูงปั่นช้า อันนี้เอานาที อันนี้ปรับนาทีค่ะทุกคนปรับนาทีว่าจะเอา แห้งขนาดไหนอะไรเงี้ยนาที อันนี้20นาที30นาที40นาที50นาที60นาทีเนาะ แล้วตัวนี้จะเป็น signal ของ ว่าจะ เอาขนาดไหนเอาสูงเอาต่ำอะไรเงี้ยค่ะทุกคนส่วนมากยายมะลิจะเอาแค่40นาทีเพราะว่าเสื้อผ้ายายมะลิมันจะ ชิ้นบางเนาะชิ้นไม่หนาเป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อยืดธรรมดาเนาะ ยายมะลิก็พามาดูว่าเครื่อง ใช้ยายมะลิ อันนี้ใช้ง่ายค่ะทุกคนสบาย พอเราทำอันนี้เสร็จแล้วทุกอย่างก็แค่เอามือแตะตรงนี้ เอาแตะนิดแต่ค่อยๆแตะนิดเดียวก็ทุกคนมันก็จะทำงานเนาะ เขาก็จะทำงานแบบนี้ แล้วนี่เขาก็จะปั่น แบบนี้ อันนี้จะเป็นตู้อบแห้งค่ะทุกคน ตู้อบแห้ง แล้วก็อันนี้ตู้ซักเนาะ ตู้ซักแล้วก็ตู้อบแห้ง สบายกับทุกคนที่นี่ เครื่องซักผ้าที่นี่สบายฝนตกยังไงก็ใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าฝนตกตากไม่ได้อะไรเงี้ยนี้ไม่ต้องตากค่ะ ซักแล้วก็ปั่นแห้งใส่ได้เลย นี่ค่ะยายมะลิก็จะพามาดูประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นแทงน้ำร้อนของยายมะลิก็อยู่ข้างๆกัน <laughs> โอเคค่ะ นี่ค่ะก็เป็นภารกิจวันนี้ด้วยค่ะทุกคนวันนี้ แต่โจแกก็ สอยมะพร้าวแล้วก็ให้ยายมะลิกินน้ำเสร็จแล้ว แล้วตัวนี้ยายมะลิก็จะให้ตาโจแกช่วยขูดมะพร้าวเนาะ ไว้ทำ กล้วยทอดเพราะว่ายายมะลิก็ตัดกล้วยลงมาแล้ว เดี๋ยวกล้วยสุกยายมะลิจะได้ทำกล้วยทอดค่ะ นี่ภารกิจของวันนี้อีกอย่างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะทุกคนยายมะลิก็ตัดกล้วยมาไว้แล้ว แต่ว่าฝนตกใส่นิดนึง <laughs> ไม่รู้จะสุกตอนไหน ก็เลยเดี๋ยวจะให้มันสุกก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวยายมะลิจะไปเก็บไว้ในลังที่ยายมะลิชอบเอาไว้ทำบ่มกล้วยเนาะ อันนี้ยายมะลิก็เพิ่งตัดลงมาเดี๋ยวจะไปใส่ลังไว้จะได้สุกง่ายเดี๋ยวจะได้ทำกล้วยทอดหรือกล้วยแขกกันค่ะโอเคไปดูตาโจทำค้างถั่วแปบให้ยายมะลิต่อเลยค่ะ นี่ค่ะตาโจ แกก็ ทำกำลังจะทำค้างถั่วแปบให้ยายมะลิYou say hi to the FC honey. <laughs> Not like that. Say hi.
<laughs> Hello.
<laughs> นี่ค่ะเขาชอบทำ ยายมะลิกับตาโจไม่ชอบเฉยๆชอบทำโน่นทำนี่ อันนี้ก็จะเป็นไอเนี่ย ตั้งต้นกระถินค่ะทุกคน อันนี้เจ๊ไปตัดต้นกระถินมาแล้วเนาะ แกก็จะมามัด
Shall I cross it like this or go straight?
What do you mean?
Go straight that way.
Up to you. You gonna put this one on top more, that one, the bottom one?
What?
That one. You gonna put on one more?
I'm gonna try to make it as good as possible. But I don't know if I should do like this.
You put three of them. One, you do the same thing like that. One, honey, one.
Ah, wait.
And this one you put other one. นี่ค่ะทุกคนเขากำลังจะพิจารณาว่า จะเอาไปทางไหนดี
Go there.
พาไปดูถั่วฝักยาวแกกำลังออกลูกเต็มเลย อยู่ใกล้ๆกัน นี่ค่ะทุกคน ถั่วฝักยาวแกกำลังยายมะลิเก็บไปแล้วรอบหนึ่งค่ะทุกคนนี่รอบที่สองละ กำลังจะออกลูกเนาะกำลังจะงาม นี่ค่ะ ยายมะลิจะพาไปดูส้มจี๊ดยายมะลิ ส้มจี๊ด ส้มจี๊ดกำลังออกลูกเต็มเลย นี่ค่ะทุกคน ส้มจี๊ดยายมะลินี่ มาดูฝั่งนี้จะได้เยอะๆนี่ค่ะ ส้มจี๊ด นี่ต้นมะเขือพวงยายมะลิเพิ่งได้มานี่เพิ่งปลูก นี่มะเขือพวง ค่ะมะเขือพวงยายมะลิเพิ่งปลูกเหมือนกัน ยายมะลิไปเนี่ยยังไม่รู้ใครทำเม็ดหล่นไว้ยายมะลิไปเช็คซองจดหมาย ยายมะลิเห็นต้นก็เลยดึงมา <laughs> เห็นต้นมะเขือพวง นี่มะกอกยายมะลิก็ แตกยอดแล้ว อันนี้มะกอกตามทุ่งนา นะคะทุกคนจะทำให้ยายมะลิ
What do you think? And it grows this way, right?
Maybe you put one more across other side.
Right there.
เออ แกชอบทำค่ะทุกคน
Not enough. <laughs> I have to get more, man. Thought I had enough.
Make sure it doesn't move because when the wind come.
I'm gonna zip tie it some more.
มาค่ะทุกคนขูดมะพร้าวกันค่ะ ตอนแรกยายมะลิว่าจะให้ตาโจแกขูดให้เนาะ ดูตาโจก็ขูดให้ยายมะลิ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ <laughs> เขาบอกเขาทำไม่เป็น <laughs> โอ้ย ยายมะลิก็เลยต้องมาขูดเองค่ะทุกคนเนี่ย ยายมะลิจะขูดไว้ทำ กล้วยทอดเนาะ เพราะว่าแก ตาโจแกไป สอยมะพร้าว ให้ยายมะลิทานเนาะน้ำ ยายมะลิก็เลยจะขูดไว้เสียดาย ตอนแรกแกบอกว่าจะโยนให้ไก่กิน ยายมะลิบอกว่าเสียดายก็เลยไม่ให้แกโยนให้ไก่กินเนาะ ยายมะลิก็เลยจะขูดไว้ เพราะว่าเวลาบางทียายมะลิก็อยากกินกล้วยทอดนะ แต่ไม่มีมะพร้าวก็เลยต้องขูดไว้ พอดีแกไปสอยมา ข้างบ้านยายมะลิมีต้นมะพร้าวเยอะกว่าทุกคน มีมะพร้าวไฟ ที่นี่มีมะพร้าวไฟ อันนี้คือมะพร้าวไฟค่ะทุกคน มะพร้าวไฟนี้มันจะแก้ปวดหลังปวดเอวปวดขาเนาะ อันนี้คือมะพร้าวไฟ ของที่นี่ ตอนแรกยายมะลิก็ไม่รู้หรอกคนที่นี่เขาเล่าให้ฟังเนาะ เพราะว่าลูกมันจะออกสีแดง เขาเรียกมะพร้าวไฟ ยายมะลิมีมะพร้าวไฟ ต้นหนึ่งนะทุกคน มีต้นหนึ่งแล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอม มีมะพร้าวมีหลายพัน ไปสอยมาให้ยายมะลิทาน เพราะว่า ยายมะลินั่งตัดคลิปมาก รู้สึกว่า ปวดหลัง <laughs> บ่นให้แกฟังแกก็เลยไป สอยมะพร้าวมาให้ยายมะลิทานเนาะ ให้วันนี้ดื่ม ไอ้น้ำของมันค่ะทุกคน แล้วทีนี้ลูกมันก็แก่แล้วเนี่ย มันก็กินเนื้อไม่ได้เนาะ เพราะว่า แก่แล้ว ยายมะลิมีสองข้างใช่ไหม อันนี้ข้างหนึ่งแล้วก็อันนี้ข้างหนึ่ง ถ้าโจแก้วข้างเนี้ยขูด <laughs> พอข้างนี้ขูดมันก็ชิ้นใหญ่แบบเนี้ย <laughs> ชิ้นใหญ่เกิน ไหนลองชิมด้วย หวานอยู่นะเนี่ย วันนี้ไป ตัดต้นกระถินไม่อยู่บ้านแล้วตาโจ ไปตัดต้นกระถินมาทำ ค้างถั่วแปบให้ยายมะลิยังไม่เสร็จ เขาก็เลย ไปตัดต้นกระถิน ต้นกระถินก็ไม่ไกลจากบ้านค่ะทุกคนใกล้ๆแถวนี้แหละ เพราะว่า ต้นกระถินที่นี่นะ มีทุกที่ เกิดเยอะมากต้นกระถิน ที่ถ้าขุดเป็นชิ้นใหญ่อะ เวลาทำกล้วยทอดมันเวลาผสมแป้งมันไม่เข้ากัน มะพร้าวเสร็จแล้วค่ะสวยๆแบบ นี้เลยค่ะใส่ค่ะมะพร้าวค่ะขูดเสร็จแล้ว
I hope I don't lose it.
ภารกิจวันนี้ก็เสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วค่ะขูดมะพร้าว ไว้ทำกับกล้วยทอดเนาะใส่กล้วยทอด โอเคค่ะทุกคนไปดูต่อเลยค่ะแต่โจแก ทำไม่เสร็จเดี๋ยวก็จะเสร็จละ ตอนนี้มาทำ ถั่วฝักยาวค่ะทุกคนอันนี้ถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วฝักยาวอันนี้ this one already done.
Yeah.
อันนี้แกบอกว่าทำเสร็จแล้วทำแค่นี้
I was gonna put on a string back and forth, but I made this one too high.
I think it's okay, it's fine. ค้างถั่วแปบเขาจะทำแค่นี้ เขาบอกว่าเสร็จแล้ว อันนี้เขาจะมาทำถั่วฝักยาวต่อ นี่ต้นกระถินนะคะทุกคน เจ๊ไปตัดมา โอเคค่ะทุกคน วันนี้ยายมะลิก็พามาดู กิจกรรมวันหยุดของตาโจกับยายมะลิเนาะว่าทำอะไรกันมั่งเนาะวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ วันนี้ยายมะลิไม่ได้เปิดร้านแล้วก็ตาโจแกก็หยุด ที่ทำงานแกด้วยเนาะหยุดงาน ก็เลยเป็นวันหยุดของตาโจกับยายมะลิก็เลยพามาดูว่ายายมะลิกับตาโจทำอะไรมั่งวันหยุดค่ะทุกคนตาโจแกก็ยังทำ ล้าง ต้นถั่วแปบให้ยายมะลิอยู่ยังไม่เสร็จกับไอ้ถั่วฝักยาวเนาะยายมะลิก็เลยมาปิดคลิปคนเดียวค่ะโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายมะลิกับตาโจด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ลาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บายเจอกันคลิปหน้าค่ะ